ผมว่าหลายคนน่าจะพอได้ยินข่าวอยู่แล้วนะครับ การล่มสลายของแบรนด์รถยนต์อย่าง Neta ที่เรียกได้ว่ามันสร้างผลกระทบอย่างมหาศาลทั้งลูกค้าในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งลูกค้าในประเทศบ้านเกิดของพวกเขาอย่างประเทศจีนเอง คือถ้าใครติดตามแวดวงยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าแบรนด์รถยนต์ Neta เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มียอดขายที่ค่อนข้างสูงนะครับขายได้หลายหมื่นคันนะครับในประเทศไทยตั้งแต่เปิดตัวมา แต่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมแบรนด์รถยนต์ที่มันขายดีขนาดนี้ แล้วก็มีราคาถูกเจาะกลุ่มตลาดพวกกลุ่มเริ่มต้นที่จะไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ถือว่าทำได้สำเร็จนะครับ เป็นเรื่องราวที่มีข้อมูลมาจากเว็บไซต์ Pandaily นะครับ ซึ่งโอ้โหเจาะลึกรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบของชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับ Neta Auto นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันในเรื่องนี้นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมาคุย Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับใน EP นี้จะมาพูดถึงแบรนด์รถยนต์หนึ่งที่เป็นกระแสข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ข่าวมันเริ่มที่จะพูดถึงบทสรุปของแบรนด์รถยนต์แห่งนี้กันแล้วนะครับเพราะว่ามีการยื่นล้มละลายในประเทศจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนว่าชะตากรรมก็อย่างที่เราทราบข่าวกันนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาชวนคุยต่อลึกกันในโมเดลการทำธุรกิจของพวกเขานะครับทำไมแบรนด์รถยนต์ที่มันขายดีมากๆอย่าง Neta แล้วก็ราคาค่อนข้างสมเหตุสมผล รวมถึงเจาะกลุ่มตลาดที่คนที่ต้องการที่จะก้าวไปลองใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้สำเร็จนะครับในประเทศจีนแม้กระทั่งในประเทศไทยเราเขาก็ขายดีนะครับหลายหมื่นคันตั้งแต่เปิดตัวมาแต่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ถึงเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2014 นะครับ Fang Yunzhou ได้ก่อตั้ง Neta Auto ขึ้นมาในช่วงที่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่จะบูมขึ้นมานะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อ Neta Auto เท่าไหร่นะครับ เพราะเมื่อเทียบกับแบรนด์ดังๆอย่าง Tesla NIO XPeng Li Auto Neta ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก แต่ Neta เนี่ยมีกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าพวกเขาไม่ได้เน้นไปที่รถหรูราคาแพง แต่เลือกที่จะเจาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดสำหรับกลุ่มคนทั่วไปนะครับ ให้ลองนึกภาพนะครับในปี 2018 เนี่ยพวกเขาเปิดตัวรถรุ่นแรกคือ Neta N01 ในราคาประมาณ 60,000 ถึง 80,000 หยวนในตอนนั้นนะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดณช่วงเวลานั้นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับในปี 2020 พวกเขาก็ได้ส่งรุ่นยอดฮิต Neta V ออกมาอีก ซึ่งเป็นรถ crossover ขนาดเล็กที่ราคาเริ่มต้นต่ำกว่า 60,000 หยวน และก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในเมืองรองๆของจีนนะครับ กลยุทธ์รถยนต์ไฟฟ้าเพื่อประชาชนของ Neta เนี่ยแหละนะครับที่ทำให้พวกเขาเข้าถึงกลุ่มลูกค้าขนาดใหญ่ ที่มองหารถยนต์ราคาไม่แพง แต่ว่ามันก็เป็นพลังงานทางเลือกใหม่ได้สำเร็จนะครับ แน่นอนว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วแบบนี้เนี่ยมันย่อมอยู่ในสายตานักลงทุน Neta ซึ่งมีชื่อบริษัทจริงๆว่า Hozon New Energy Automobile ก็สามารถระดมทุนจากหลายแหล่งได้นะครับ ทั้งจากกองทุนของรัฐบาลท้องถิ่น และบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของจีน จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นอีกครั้งในปี 2021 เมื่อ Zhou Hongyi ผู้ก่อตั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ตชื่อดัง อย่างฉีหู 360 ได้เข้ามาเป็นผู้นำในการระดมทุนในรอบซีรีส์ D ของ Neta ด้วยเงินลงทุนถึง 2,000 ล้านหยวน ในรอบนั้นเนี่ย Neta สามารถระดมทุนได้รวม 4,000 ล้านหยวนทำให้มูลค่าบริษัทเนี่ยพุ่งไปถึงประมาณ 25,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 3,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเข้ามาของ Zhou Hongyi ไม่ได้มีแค่เม็ดเงินนะครับ แต่ว่ายังช่วยสร้างกระแสและทำการตลาดให้กับ Neta ได้เป็นอย่างมาก ด้วยวลีเด็ดที่เขาบอกว่าจะใช้แนวคิดแบบอินเทอร์เน็ตมา disrupt ผู้ผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิม ในช่วงต้นทศวรรษที่ 2020 Neta สามารถระดมทุนได้รวมกว่า 22,800 ล้านหยวน หรือประมาณ 3,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้ามองกันในรูปแบบของสตาร์ทอัพก็คือยูนิคอร์นดีๆนี่เองนะครับ พวกเขาระดมทุนถึง 10 รอบ ซึ่งถือว่าเป็นเงินทุนสำรองที่เยอะมากๆนะครับ และพวกเขาก็นำเงินเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในการขยายกำลังการผลิตสร้างโชว์รูม และการลงทุนในการวิจัยและพัฒนา และผลจากการลงทุนเหล่านี้เนี่ยมันก็เริ่มผลิดอกออกผลนะครับ ในปี 2022 เนี่ย Neta Auto มียอดขายรถยนต์ประมาณ 152,000 คัน ซึ่งมากกว่าสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้าจีนรายอื่นๆ แถมยังแซงหน้าแบรนด์ที่ดูจะมีภาษีดีกว่าอย่าง Nio Xpeng และ Li Auto อีกด้วยนะครับ ซึ่งความสำเร็จในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ Neta ได้รับฉายาเป็นแชมป์ยอดขายประจำปีในกลุ่ม New Force หรือผู้เล่นหน้าใหม่ในวงการรถยนต์ของจีน พวกเขาเนี่ยกลายเป็นม้ามืดที่ไม่มีใครคาดคิดตอนนั้นนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดของพวกเขาโดยเฉพาะรุ่น Neta V และ Neta U เนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ ช่วยให้ยอดขายของบริษัทเนี่ยเติบโตขึ้นเป็นเท่าตัวในเวลาอันรวดเร็วเป็นอย่างมาก ก็ต้องบอกว่าวิสัยทัศน์ของ Fang Yunzhou ที่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าสำหรับทุกคนเนี่ยมันดูเหมือนกำลังไปได้สวยนะครับ และบริษัทเนี่ยก็เริ่มมองหาโอกาสในการทำ IPO เพื่อหาเงินทุนมาต่อยอดการเติบโต แต่ก็ต้องบอกว่าภายใต้ความสำเร็จที่ดูสวยหรูเนี่ยรถยนต์ราคาถูกจำนวนมากเหล่านี้ถูกขายโดยที่มีกำไรน้อยมากๆนะครับ หรือบางทีก็ขาดทุนด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นเรื่องที่จะส่งผลกระทบต่อ Neta ในเวลาต่อมา และเรื่องราวที่เหมือนเทพนิยายของ Neta เนี่ยมันก็เริ่มถึงจุดเปลี่ยนในปี 2023 นะครับ หลังจากที่ทำสถิติยอดขายสูงสุดในปี 2022 โมเมนตัมของบริษัทเนี่ยมันก็พลิกอย่างกระทันหัน ยอดขายร่วงลงเหลือ 127,500 คันในปี 2023 ลดลงประมาณ 16%และในปี 2024 เนี่ยก็ทรุดหนักลงไปอีกเกือบครึ่งนะครับ เหลือเพียง 64,000 คัน กลยุทธ์ที่เคยทำให้ Neta เติบโตเนี่ยกลับกลายเป็นจุดอ่อนที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือการพึ่งพารถยนต์รุ่นราคาถูกที่มีกำไรน้อยมากจนเกินไป เพราะว่าเมื่อราคาวัตถุดิบแบตเตอรี่ทั่วโลกพุ่งสูงขึ้น และรัฐบาลจีนเนี่ยเริ่มทยอยยกเลิกเงินอุดหนุนการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า สถานการณ์ทางการเงินของ Neta เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่ยั่งยืนอีกต่อไปนะครับ ข้อมูลจากอุตสาหกรรมภายในของจีนที่แสดงให้เห็นในภายหลังเนี่ยพวกเขามีการโชว์ให้เห็นนะครับว่าปี 2023 เนี่ย Neta ขาดทุนเฉลี่ยกว่า 80,000 หยวนต่อคันนะครับ มันหมายความว่าบริษัทกำลังใช้เงินของนักลงทุนมาอุดหนุนลูกค้าอย่างหนักมากๆ ในช่วงปี 2021 ถึงปี 2023 เนี่ย Neta ขาดทุนสุทธิสะสมถึง 18,300 ล้านหยวนนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ Neta กำลังพยายามสร้างการเติบโตด้วยการยอมขาดทุน โดยหวังว่าจะได้รับเงินทุนสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพลิกสถานการณ์ในท้ายที่สุด ภายในองค์กรเองเนี่ยก็เริ่มมีความตึงเครียดเกิดขึ้นนะครับ หลังจากยอดขายตกต่ำในปี 2023 Zhou Hongyi นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยก็เริ่มออกมาเรียกร้อง Neta ให้ปรับกลยุทธ์ หันไปพัฒนารถยนต์รุ่นที่มีราคาสูงขึ้น และใช้เทคโนโลยีที่มันทันสมัยขึ้น เพื่อเพิ่มอัตรากำไรให้สูงขึ้น แต่จางหยงซึ่งเป็น CEO ของ Neta ในขณะนั้นเนี่ยยังคงยืนหยัดในแนวทางเดิมนะครับ ก็คือเน้นไปที่ตลาดแมสโดยปริมาณต้องมาก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่มันสร้างแบรนด์ Neta ขึ้นมา และความขัดแย้งทางกลยุทธ์ระหว่าง Zhou Hongyi กับจางหยุนก็ปะทุขึ้นกลายเป็นข่าวในสาธารณชนนะครับ Zhou Hongyi เนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทิศทางของ Neta หรือแม้กระทั่งความสามารถของจางหยงผ่านสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงกับเหน็บแนมจางหยงว่าชอบโปรโมตตัวเองมากเกินไปแต่ไม่สร้างผลงาน จางหยงเองเนี่ยก็พยายามที่จะไม่ตอบโต้ในที่สาธารณะ แต่ความขัดแย้งเนี่ยมันชัดเจนมากๆนะครับ การที่นักลงทุนรายใหญ่ขัดแย้งกับ CEO อย่างเปิดเผยแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในโลกธุรกิจจีนนะครับ และมันก็ส่งผลเสียต่อชื่อเสียงและขวัญกำลังใจของ Neta เป็นอย่างมาก บริษัทดูเหมือนกำลังจะเดินไปใน 2 ทิศทางพร้อมๆกัน ทางหนึ่งก็คือพยายามที่จะยกระดับแบรนด์ไปสู่ตลาดบน เช่นการพัฒนารถซีดานหรูอย่าง Neta S และรถสปอร์ตอย่าง Neta GT และอีกทางหนึ่งก็คือยังคงทุ่มเทให้กับรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกสำหรับเมืองเล็กๆ ซึ่งการสูญเสียจุดยืนทางกลยุทธ์ที่มันชัดเจนนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่บริษัทกำลังเผชิญกับปัญหามากมายพอดิบพอดีเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยปัญหากระแสเงินสดของ Neta มันก็เริ่มรุนแรงขึ้น ความพยายามในการทำ IPO ในปี 2024 เนี่ยก็ต้องหยุดชะงักไป บริษัทได้ยื่นเอกสารเพื่อขอจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง แต่ตอนนั้นเนี่ยภาวะตลาดมันไม่เอื้ออำนวย และมีผลขาดทุนมหาศาลนะครับทำให้เหล่านักลงทุนเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจใน Neta ทำให้การทำ IPO เนี่ยถูกระงับไป และเมื่อไม่มีเงินทุนจากการทำ IPO เข้ามานะครับ สภาพคล่องของ Neta เนี่ยก็เริ่มตึงตัวอย่างหนักในช่วงปลายปี 2024 เงินทุนสำรองที่เคยมีอยู่มากมายเนี่ยก็เริ่มร่อยหรองบดุลของบริษัทเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีเงินสดในมือเพียง 3,200 ล้านหยวน ในขณะที่มีหนี้สินระยะสั้นกว่า 20,000 ล้านหยวน เจ้าหนี้ก็เริ่มกังวล ธนาคารบางแห่งเริ่มลดวงเงินสินเชื่อ และซัพพลายเออร์รายสำคัญเนี่ยเริ่มเรียกร้องให้ชำระเงินล่วงหน้า มันทำให้ supply chain ของ Neta เริ่มมีปัญหา และที่น่ากังวลที่สุดก็คือมีรายงานว่า CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักลงทุนของ Neta ก็ได้ระงับการส่งมอบแบตเตอรี่เนื่องจาก Neta เนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้นะครับ และเมื่อไม่มีแบตเตอรี่และชิ้นส่วนต่างๆ โรงงานของ Neta ก็ไม่สามารถประกอบรถยนต์ต่อไปได้ ภายในสิ้นปี 2024 การผลิตที่โรงงานหลักในเมืองทงเซียงมณฑลเจ้อเจียง ก็แทบจะหยุดสนิท คำสั่งซื้อของลูกค้าหลายพันรายเนี่ยไม่สามารถส่งมอบได้ และสินค้าคงคลังที่ตัวแทนจำหน่ายก็หมดลงไปนะครับ ซึ่งเมื่อเผชิญกับวิกฤตสภาพคล่องเนี่ย Neta จึงต้องดำเนินมาตรการที่รุนแรง ในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 บริษัทได้เลิกจ้างพนักงานกว่า 2,900 คน ซึ่งถือเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของพนักงานทั้งหมด เพื่อลดต้นทุนและพยายามประคองบริษัทให้อยู่รอดนะครับ พนักงานที่เหลืออยู่เนี่ยก็ต้องเผชิญกับการลดเงินเดือนและจ่ายค่าจ้างที่ล่าช้า ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย Fang Yunzhou ผู้ก่อตั้งบริษัทก็กลับมารับตำแหน่ง CEO อีกครั้งนะครับ โดยจางหยงเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษา และในที่สุดเนี่ยจางหยงก็เดินทางออกจากประเทศจีนไปเลยนะครับ โดยมีข่าวลือว่าตัวเขาได้รับวีซ่าไปอังกฤษและย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งทำให้เกิดกระแสข่าวว่าเขาหนีเอาตัวรอดนะครับ Fang Yunzhou กลับมามีอำนาจควบคุมเต็มรูปแบบอีกครั้ง และได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกอบกู้บริษัทให้ได้นะครับ แต่ สถานการณ์ของ Neta เนี่ยมันดิ่งลงเหวไปแล้วนะครับ มันยากที่จะกู้กลับมา ในช่วงต้นปี 2025 Neta Auto อยู่ในสภาพที่ใกล้จะล้มละลายเต็มทีนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเราได้เห็นข่าวอยู่ตลอดเวลาเรื่องข่าวของ Neta แต่สุดท้ายบริษัทก็พยายามที่จะปฏิเสธ ตอนนั้นเนี่ย Neta กำลังหาทางรอดอย่างสิ้นหวังนะครับ ความพยายามสุดท้ายของพวกเขาก็คือแผนการระดมทุนรอบใหม่ครั้งใหญ่มูลค่ากว่า 40,000 ล้านหยวน เพื่อที่จะกลับมาดำเนินธุรกิจได้อีกครั้ง มีนักลงทุนหลักรายหนึ่งพร้อมที่จะอัดฉีดเงินประมาณ 30,000 ล้านหยวน แต่มีเงื่อนไขว่า Neta ต้องเคลียร์หนี้สินส่วนใหญ่ให้ได้ซะก่อน และเพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขนี้นะครับ Neta ก็ได้จัดประชุมกับซัพพลายเออร์ในวันที่ 19 มีนาคมปี 2025 และเสนอแผนการแปลงหนี้เป็นทุน แนวคิดก็คือแปลงหนี้ที่ Neta ค้างชำระซัพพลายเออร์ 70% ให้กลายเป็นหุ้นของบริษัท และสัญญาว่าจะชำระหนี้ที่เหลืออีก 30% ใน 15 งวด เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2025 ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามีซัพพลายเออร์หลักถึง 134 ราย พวกเขายอมรับข้อเสนอนี้นะครับ และลงนามในข้อตกลงเพื่อแลกหนี้กว่า 20,000 ล้านหยวน เป็นหุ้นในบริษัทแม่ของ Neta ซึ่งหากแผนนี้สำเร็จเนี่ยก็จะช่วยลดภาระหนี้ของ Neta ลงได้อย่างมาก และเปิดทางให้เงินลงทุนรอบใหม่เข้ามาในเดือนเมษายน แต่แล้วความหวังสุดท้ายมันก็ดับวูบลงภายในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ความพยายามในการกอบกู้มันล้มเหลวนะครับ แม้ว่าการแปลงหนี้จะมีมูลค่าสูง แต่มันยังไม่เพียงพอนักลงทุนของ Neta เนี่ยพวกเขาตั้งเป้าหมายที่สูงกว่านั้น มีรายงานว่าต้องการให้ลดหนี้ลงถึง 30,000 ล้านหยวน และตัวเลขนี้เนี่ยมันก็ดูสูงเกินไปที่ซัพพลายเออร์จะแบกรับไหว เมื่อยังมีหนี้สินที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอีกหลายพันล้านหยวน เงิน 30,000 ล้านหยวนที่สัญญาไว้ก็ไม่เคยมาถึงนะครับในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าอาจจะมีผู้ซื้อจากภายนอกเข้ามาช่วยเหลือตอนนั้นเนี่ยมีข่าวลือนะครับว่าโตโยต้ากำลังพิจารณาที่จะเข้าซื้อกิจการ Neta แต่ในวันที่ 12 พฤษภาคมโฆษกของโตโยต้าในประเทศจีนก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวอย่างชัดเจนสรุปง่ายๆก็คือไม่มีอัศวินม้าขาวมาช่วย Neta ความหวังสุดท้ายของพวกเขาก็มลายหายไปและสถานะทางการเงินที่เปราะบางก็เริ่มพังทลายลงอย่างจริงจัง หลังจากนั้นความเดือดร้อนมันก็ลามไปถึงคู่ค้าและลูกค้าของ Neta ตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับอนุญาตกว่า 300 แห่งของ Neta หลายรายเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับหลังจากที่ไม่มีรถใหม่ส่งมอบมานานหลายเดือนในวันที่ 14 เมษายน ปี 2025 เจ้าของดีลเลอร์กว่า 20 รายจากทั่วประเทศก็ตัดสินใจที่รวมตัวกันประท้วงที่หน้าโรงงานของ Neta ในเมืองทงเซียงพวกเขาบอกว่าตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2024 Neta แทบจะหยุดดำเนินการไปแล้วไม่มีการผลิตมีการเลิกจ้างพนักงานจำนวนมากมีซัพพลายเออร์มาทวงหนี้แต่พวกดีลเลอร์เองเนี่ยก็ยังคงต้องเปิดโชว์รูมจ่ายเงินเดือนพนักงานและจ่ายภาษีโดยหวังว่าบริษัทจะฟื้นตัวได้บางรายถึงกับจ่ายเงินล่วงหน้าไปหลายร้อยล้านหยวนสำหรับรถที่ไม่เคยได้รับการส่งมอบนะครับบางรายก็กู้เงินจากธนาคารมาสต็อกรถ Neta และตอนนี้ก็ต้องแบกรับภาระหนี้สินเหล่านั้นโดยไม่มีอะไรจะขายพวกเขาก็ร่วมกันเรียกร้องให้ Neta ชดเชยความเสียหายจากการดำเนินงานคืนมัดจำทั้งหมดสำหรับรถที่ยังไม่ส่งมอบและฟื้นฟูระบบบริการหลังการขายสำหรับลูกค้าในปัจจุบันแต่ฝ่ายบริหารของ Neta เนี่ยก็ไม่ได้ให้ความมั่นใจใดๆต่อสาธารณะการประท้วงของดีลเลอร์เนี่ยแสดงให้เห็นว่าความไว้วางใจใน Neta เนี่ยมันได้หมดลงไปแล้วทั่วทั้งเครือข่ายทั้งหมดของ Neta ในตอนนั้นนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในจีนก่อนและมันก็ลุกลามมาที่ประเทศไทยเราเห็นข่าวนี้ที่ถูกออกมาแฉในช่วงหลังนะครับหลังจากที่มีการออกข่าวว่าล้มละลายไปแล้วโอ้โหกลายเป็นว่าดีลเลอร์ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยก็อาการเดียวกับตัวแทนจำหน่ายในประเทศจีนเลยนะครับปัญหาคล้ายๆกันเลย และตอนนั้นเองเนี่ยสถานการณ์ภายในบริษัทมันก็ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกซึ่งหลังจากการเลิกจ้างครั้งใหญ่พนักงาน Neta ที่เหลืออยู่ก็ต้องทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างหรือไม่ก็ถูกพักงานนะครับหลายคนที่ถูกเลิกจ้างไปในช่วงปลายปี 2024 ก็ยังคงรอเงินชดเชยและค่าจ้างที่มันยังค้างชำระอยู่และภายในเดือนมิถุนายนความไม่พอใจและความโกรธของพนักงานก็ถึงจุดเดือดในวันที่ 11 มิถุนายนพนักงาน Neta กลุ่มใหญ่ในเซี่ยงไฮ้เนี่ยบุกเข้าไปในสำนักงานของผู้บริหารเพื่อเผชิญหน้ากับ CEO Fang Yunzhou โดยตรงมีรายงานว่ามีผู้ประท้วงกว่า 100 คนแต่จำนวนพนักงานที่ไม่ได้รับค่าจ้างทั่วประเทศเนี่ยมีมากกว่านั้นมากนะครับประมาณ 3,000 คนซึ่งตอนนั้นเนี่ยพนักงานโกรธมากนะครับ Neta ไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้พวกเขาหลายคนนานถึง 8 เดือนและแต่ละคนเนี่ยมียอดเงินที่ค้างชำระเป็นจำนวนมากรวมแล้วเนี่ยมีค่าจ้างมีโบนัสและเงินชดเชยที่ค้างจ่ายพนักงานเกือบ400ล้านหยวน รวมถึงเงินค่าไถ่ถอนหุ้นของพนักงานที่ยังไม่ได้จ่ายอีกประมาณ70ล้านหยวน ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 12 มิถุนายนก็มีข่าวออกมานะครับว่า Neta Auto เนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแม้ว่าโฆษกของ Neta จะพยายามปฏิเสธข่าวนี้นะครับ โดยบอกว่าเป็นการยื่นคำร้องของเจ้าหนี้ไม่ใช่การยื่นเรื่องโดยบริษัทเอง แต่ความจริงก็คือ Neta Auto เนี่ยพวกเขาหมดหนทางแล้วนะครับ ข้อมูลจากศาลเนี่ยแสดงให้เห็นว่าบริษัทและบริษัทย่อยเนี่ยมีคำสั่งบังคับคดีทางกฎหมายกว่า 100 คดี เพื่อเรียกเก็บเงินหนี้สินที่ค้างชำระมูลค่าหลายล้านหยวน แต่ความพยายามเหล่านี้ส่วนใหญ่มันก็ไร้ผล เพราะว่าตอนเดือนมีนาคมเนี่ยบัญชีธนาคาร 2 แห่งของ Neta มียอดเงินรวมกันไม่ถึง 500 หยวนนะครับ ในเดือนพฤษภาคมมีเอเจนซี่โฆษณารายหนึ่งนะครับที่ Neta ค้างชำระเงิน 5,300,000 หยวน ถึงกับยื่นคำร้องต่อศาลให้สั่งเลิกกิจการ ชื่อของ Neta เนี่ยเริ่มปรากฏอยู่ในรายชื่อบัญชีดำลูกหนี้ของรัฐบาล ผู้บริหารรวมถึง Fang Yunzhou ผู้ก่อตั้งนะครับ ถูกศาลสั่งจำกัดการใช้จ่ายเนื่องจากมีหนี้สินค้างชำระอยู่เยอะมากๆ สรุปง่ายๆก็คือการล่มสลายเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก่อนที่คำว่าล้มละลายจะมาถึงอย่างเป็นทางการซะอีก ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยเหล่าคนงานก็ค่อยๆรื้อถอนป้ายโลโก้ Neta Auto บนอาคารสำนักงานใหญ่ในเซี่ยงไฮ้นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยผู้บริหารยังแถอีกนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่การย้ายสำนักงาน แต่ความเป็นจริงก็คือเจ้าของอาคารเนี่ยได้ไล่ Neta ออกไป และผู้ถือหุ้นที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ก็กำลังดำเนินการเพื่อปลด Fang Yunzhou ออกจากตำแหน่งท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนะครับภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยพนักงาน Neta ทุกคนได้รับคำสั่งให้ทำงานจากที่บ้าน และห้ามเข้าสำนักงานโดยเด็ดขาด การผลิตที่โรงงานหยุดนิ่งมาหลายเดือนแล้วนะครับ และสำนักงานใหญ่ก็ถูกปิดไปแล้ว ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ การขยายธุรกิจไปตลาดต่างประเทศที่ Neta เคยประชาสัมพันธ์เนี่ยมันก็ถึงทางตันนะครับ บริษัทเคยมีแผนการใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนั้นเนี่ยได้รับวงเงินสินเชื่อจากธนาคารในประเทศไทยนะครับ และตั้งโรงงานประกอบอย่างที่เป็นข่าวไปนะครับ แต่ความหวังสุดท้ายก็พังทลายลง เมื่อหัวหน้าฝ่ายต่างประเทศของ Neta ลาออกในเดือนพฤษภาคมปี 2025 พร้อมกับทีมงานหลากหลายคน การออกครั้งนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อการสนับสนุนตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศ ในขณะที่ธุรกิจในประเทศกำลังล่มสลาย ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของ Neta Auto เนี่ยมันได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าของจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงเวลาเพียงแค่ประมาณ 5 ปี บริษัทได้เปลี่ยนจากผู้เล่นหน้าใหม่เป็นม้ามืดที่ตอนแรกเนี่ยทุกคนต่างคิดว่าพวกเขาจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงได้สำหรับทุกคนนะครับ กลายเป็นสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้าที่มียอดขายสูงสุดในประเทศในช่วงเวลาสั้นๆ และสุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นซากปรักหักพังทางการเงินที่ใกล้จะล้มละลาย มาถึงทุกวันนี้เองเนี่ยโรงงานของ Neta ก็ยังเงียบสนิทสำนักงานว่างเปล่า และพนักงานรวมถึงซัพพลายเออร์หลายพันคนก็ยังคงไม่ได้รับค่าจ้าง เจ้าของรถ Neta กว่า 150,000 คนกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนสำหรับการบริการรวมถึงการ support ต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหมันกลายเป็นมรดกชิ้นสำคัญมากๆ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยพวกเขาเคยเป็นเหมือนกับฮีโร่ของวงการเป็นขบถเป็นความหวัง ซึ่งแม้ว่าจะดูเหมือนมีอนาคตที่สดใสในตอนแรกนะครับ แต่สุดท้าย Neta ก็ผิดพลาดหลายอย่าง ทั้งการขยายตัวแบบไร้ทิศทาง การขาดนวัตกรรม และการพึ่งพาเงินทุนจากภายนอกมากจนเกินไป Neta พยายามมองตัวเองเป็นสตาร์ทอัพสไตล์บริษัทเทคโนโลยีจากซิลิคอนวัลเลย์นะครับ แต่พวกเขาลืมตัวว่าพวกเขาคือบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ พวกเขาไม่ใช่บริษัททางด้านอินเทอร์เน็ต ที่มันจะสเกลบริษัทได้รวดเร็วขนาดนั้น พร้อมกับผลาญเงินทุนได้ แล้วก็รอการเติบโตเหมือนบริษัทอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเมื่อแหล่งเงินทุนมันสิ้นสุดลง สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือโรงงานที่มันถูกทิ้งร้าง ระบบซอฟต์แวร์ของรถสุดท้ายมันก็จะถูกล็อก รวมถึงเหล่าพนักงานที่ต้องเจ็บปวดซัพพลายเออร์รวมถึงลูกค้าอีกมากมาย ซึ่งการล่มสลายของ Neta Auto เนี่ยก็ได้สร้างรอยแผลใหญ่ให้กับวงการยานยนต์ไฟฟ้าจีนอย่างแท้จริงนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Neta Auto ใน EP นี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากบทความ From Dark Horse to Downfall: The Rise and Collapse of Neta Auto โดย Pan Daily นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ